สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวกับผมคลิปนี้มารีวิวคาเฟ่นั่นเองครับอยู่ที่บ้านคลองสวนนะครับ Samut Prakan นะเป็นคาเฟ่ที่เกี่ยวกับ ตกแต่งแบบธีมโกดังแคนาดาครับผมนี่ฮะโอ้โหเป็นไงครับสวนยุโรปครับนี่เป็นไงฮะสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ ก็เดินตรงเข้าไปเลยนะครับนี่ครับตรงคาเฟ่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดินเข้ามาครับก็เข้าไปสั่งออเดอร์ได้เลยนะครับนี่ประตูของเขานี่แบบไม่ต้องสัมผัสนะแค่ผ่านปุ๊บมันก็เปิดให้เลยนะครับนี่ครับดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับโซนด้านในเป็นแบบนี้เลยครับสวยจริงๆฮะ และนี่ก็คือเมนูของเขานั่นเองครับราคาก็ประมาณนี้เลย สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะเราก็ไปหาโซนนั่งกันนะครับโซนนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะ แล้วก็จะมีโซนด้านในอาคารก็จะเป็น มีให้เลือกนั่งได้หลายโซนครับนี่ครับ นี่ด้านนอกก็มีนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับระหว่างรอกาแฟฮะไปครับ โอเคครับของเรามาแล้วนะเราสั่งเป็นโซดาเลมอน นะครับแล้วก็ตัวมอคค่านะนี่ตามนี้เลยน่ากินมากๆเลยครับเดี๋ยวเราลองไปชิมดูดีกว่าครับซึ่งแก้วแรกจะเป็นมอคค่านะคุณเบลก็ จะเป็นคนชิมนะครับผม สำหรับรสชาติของมอคค่านะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ กินกับบรรยากาศแบบนี้ครับวิวแบบนี้นะ คลายร้อนกันหน่อยฮะ อีกแก้วหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลมอนโซดานะนี่อันนี้มันจะสดชื่นนะแล้วก็หอมไซรัปของเมเบิลอ่ะ คือมันแบบเป็นกลิ่นเฉพาะนะครับอันนี้หอมมากๆนะครับ อากาศแบบนี้ก็จะเย็นๆคลายร้อนได้ดีนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ก็แคนาดาร้อนไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆร้านกันบ้างครับซึ่งมุมถ่ายรูปของเขาเนี่ยมันเยอะมากๆฮะ นี่ครับเดินออกไปข้างนอกก็จะเป็นโซนนั่งข้างนอกจะเป็นแบบนี้ครับนี่ และเราก็สามารถที่จะเดินไปกลางแม่น้ำถ่ายรูปได้แบบนี้นะฮะนี่ฮะ นี่เก็บรูปไปเลยยาวๆนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโซนด้านหลังด้วยนะนี่ก็คือเดินผ่านมาทางนี้นะครับเข้าไปก็จะเป็นโกดังแบบนี้ ยังไม่หมดนะครับผมเดินตรงออกมาก็จะเจอห้องน้ำแล้วก็สวนนะครับผมนี่สวนตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะครับสวยมากๆเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคาเฟ่สไตล์ตกแต่งโกดังแคนาดานะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับที่นี่นะฮะแต่ว่าอาจจะอยู่ลึกหน่อยแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็อยากให้เรามาแวะทานดูนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆครับร้านนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัด Travel ด้วยนะครับสวัสดีครับ